คืนนี้พี่มิกมีตำนานกรีก เรื่อง The Golden Touch สัมผัสแห่งทองคำ มาเล่าให้เด็กๆฟังกันจ้ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่ง มีพระนามว่า กษัตริย์ไมดาส เป็นกษัตริย์ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย อันเป็นที่กล่าวขานกันทั่วกัน ในขณะที่พระองค์เดินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ พระองค์ได้พบกับชายชราขี้เมาคนหนึ่ง ถูกมัดมือและมัดเท้าไว้ พระองค์เห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปช่วยแก้มัดให้ ชายชราผู้นั้นกล่าวขอบคุณ และแสดงตนว่าแท้จริงแล้วเขาคืออาจารย์ของเทพไดโอนิซุส เทพเจ้าแห่งไวน์และการเฉลิมฉลอง เทพเจ้าไดโอนิซุสเห็นว่า กษัตริย์ไมดาสมีคุณงามความดี ได้ช่วยอาจารย์อันเป็นที่รักของตนไว้ จึงกล่าวแก่ไมดาสว่า
ข้าจะให้พรเจ้าข้อหนึ่ง เจ้าจะขออะไรก็ได้ตามแต่ใจเจ้าปรารถนา
เมื่อได้ยินดังนั้น กษัตริย์ไมดาสไม่รอช้า รีบกล่าวตอบว่า ข้าปรารถนาทองคำ ข้าขอให้ทุกสิ่งที่ข้าได้สัมผัสนั้นกลายเป็นทองคำทั้งหมดได้หรือไม่ เทพไดโอนิอุสไม่เห็นด้วยนัก จึงกล่าวเตือนกษัตริย์ไมดาสที่ถูกครอบงำด้วยความโลภว่า
สิ่งที่เจ้าขอมานั้นอาจไม่ได้เป็นผลดีเสมอไป
กษัตริย์ไมดาสไม่ฟังคำเตือนนั้นและตอบกลับเทพไดโอนิอุสด้วยความโลภว่า นี่แหละ คือสิ่งที่ใจข้าปรารถนา ทองคำเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดที่ข้าจะขอได้ เทพไดโอนิซุสได้ยินดังนั้น จึงประทานพรให้กษัตริย์ไมดาสตามที่พระองค์ขอ เมื่อกษัตริย์ได้พลังวิเศษมาแล้ว พระองค์ทรงตื่นเต้นและดีพระทัยอย่างมาก พระองค์เดินไปจับทุกอย่างที่เป็นข้าวของต่างๆในวังของพระองค์ จนทุกสิ่งนั้นกลายเป็นทองเหลืองอร่ามตระการตาไปหมด แต่แล้วเมื่อพระองค์ได้นั่งลงที่โต๊ะอาหารเพื่อเสวยอาหารนั้น กลับพบว่าทุกๆสิ่งที่ตนจับ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลหรือน้ำดื่มต่างกลายเป็นทองไปจนหมด ทำให้พระองค์ไม่สามารถเสวยสิ่งใดได้เลย พระองค์จึงนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเอง พระธิดาของพระองค์ก็เข้ามากอดพระองค์เพื่อปลอบขวัญ แต่แล้วเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น พระธิดาของพระองค์ได้กลายเป็นรูปปั้นทองคำทั้งตัว พระองค์เห็นดังนั้น ทรงเสียพระทัยเป็นอันมาก และสวดอ้อนวอนขอให้เทพไดโอนิอุสทรงเมตตา ลบล้างพรที่ได้ประทานให้ ในที่สุด เทพเจ้าไดโอนิซุสทรงเกิดความสงสาร จึงทรงบอกให้กษัตริย์ไมดาสไปชำระล้างพรที่แม่น้ำ พระองค์ทรงทำตามที่เทพเจ้าตรัสบอก และพรวิเศษก็หายไป พร้อมกับทุกสิ่งที่กลับคืนดังเดิม อย่างไรก็ตาม พรของไดโอนิซุสที่ถูกชำระล้าง ก็ได้ทำให้แม่น้ำทั้งสายนั้น กลายเป็นผงทองคำระยิบระยับลอยไปตามสายน้ำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภจะทำให้เราสูญเสียทุกอย่างอันเป็นที่รักไป แล้วบางครั้งในชีวิตจริงเราก็อาจไม่มีโอกาสแก้ตัวเหมือนกษัตริย์ไมดาสก็เป็นได้ เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆไม่อยากเป็นแบบกษัตริย์ไมดาสเมื่อโตขึ้น ก็อย่าลืมว่าความโลภอันได้แก่ การอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตน การเล่นพนัน และความไม่รู้จักพอ อาจจะทำให้เราเสียใจในภายหลังได้ คืนนี้ขอให้เด็กดีที่น่ารักทุกคนหลับฝันดีนะคะ ไว้ครั้งหน้าพี่มิกจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ Good night, sweetheart.